<laughs> ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตะลุยโลกของเพลงอ่าวันนี้เราอยู่กับแอดมินปอนั่นเองฮะ
ตะลุยโลกของเพลง ครับ
ต้องบอกว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงวงดนตรีล็อก
ลำโพงจริงจริงเปล่าขอเช็คหน่อยได้ไหม
เออลำโพงดีจริงเปล่า
เจ๊ ถ้าถ้าถ้าดีจริงเขาจะมีสัญญาณเตือน
อ่าฮะ
ครับผมมันจะมีคลื่นพลังมาเตือนเรา อ่ะอันเนี้ยดีอันนี้
อ่า
อันไหนดีสุดครับอันไหนดีสุด
ดี อ่ะอันนี้ก็ดีเหมือนกัน
เออ โอ้โห
ขาดใจวะ
โอ้ย ตายอย่างลูก
เต็มปอด อันนี้อันนี้ดีมากอันนี้ดีมาก
เออ ต้องบอกว่าเทปนี้ อี พี นี้เรามีสปอนเซอร์แล้ว
ครับ
อ่านั่นก็คือ เจบีแอล
เจบี แอล
เป็น Authentic Series
ครับ
Authentic สองร้อย สามร้อย แล้วก็ ห้าร้อย
ห้าร้อยครับผม
วันนี้เราจะพูดถึงวง Bodyslam
ครับผม
อ่าปอเกิดทันแน่นอน
ทันไหมถามว่าทันไหมทันแต่ไม่ได้ทันแบบพวกอัลบั้มแรกๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ทัน
อ่า อัลบั้มแรกๆก็จะเป็นอัลบั้ม Dive ที่ยังมีสมาชิกแค่สามคนขับรถซะด้วย
ได้ครับ สามสามคน โย่งพวงนง
ก็ ต้องถามงี้ดีกว่า ยุคของปอเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Gen C พี่จะเป็น Gen X
ครับ
อ่า
ผมแก่เนี่ยเจเน็ก
โอ้โหแก
โอ้โห ต่อยกูไหม ต่อยกูไหม
เข้ารายการเหมือนเดิม
เออมาก็รายการก็เราจะมีของสะสมจากพี่ชายของเราคนหนึ่งเขาให้มา
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมา unbox โชว์นะครับ
ไม่ไม่ได้
เหรอ
อย่าทำอย่างนั้นผมบอกเลยว่ามันเป็น rare item มากๆซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่เป็นสาวก Bodyslam ดูเทปนี้แล้วก็ต้องแบบ หามาจากไหนอ่ะ
อืม
บอกเลยว่ามีครบทุกอย่างจริงๆ
ครับ
ปะ
สนใจก็บิดเข้ามาได้ครับ
หลังไมค์มาได้นะผมต่อย ต่อยร้อน
ไปไปเข้าเข้าเรื่องดีกว่าเข้าเรื่อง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 
ลากงอ มานี่หยิบมาก่อนเลยแต่ยาวนะ
อะไรอะ อะไรอะ
เทป
โอ้โห
คุณรู้จักหรือเปล่า
ยังไม่ไม่ไม่ขัดเลยเหรอเมื่อกี้ เมื่อกี้โอ้โหไปแล้วอะ
โอ้โหอะไร
โอ้โหยังอะไรไม่
ช่างแม่งเถอะอ๋อ
ช่างแม่งเถอะ
อ๋อเอาใหม่ห้าสี่สามสองเดี๋ยวเราจะมาหยิบของ rare item ชิ้นแรกเลย
อ่ะ
เป็นอัลบั้มแรกของ Bodyslam ที่ชนะการประกวด Hot Wave แล้วก็มาออกอัลบั้มในชื่อว่าวงละอ่อน
ครับผม
รู้จักหรือเปล่าดีกว่า
ไม่รู้ละอ่อนเนี่ยไม่รู้
คุณรู้จักเทปไหม
รู้รู้เทปอ่ะ
อ่าเคยเห็นเคยเห็นเคยเห็น
เออเอาดินสอเสียบก็หมุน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 
เหมือนพี่ชายคุณเดะเลยนี่ rare item ยัง
โอ้โห อะไรอ
จะให้เล่นมุกนี้
ใช่
นี่ฮะ โอ้ต้องบอกว่ามันเป็นของ rare item จริงๆฮะ ปีสามเก้าถึงสี่หนึ่ง
ยังไม่เกิด ยังไม่เกิด
เกิดปีอะไรฮะ
สี่สอง
<laughs> วงละอ่อนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นวงแรกที่ อ่าพี่ตูนแล้วก็พี่เผาเนี่ยมาทำวงนะฮะออกอัลบั้มแรกเสร็จปุ๊บเขาก็
ครับ
ออกมาจากวง แล้วก็ได้นักร้องนำใหม่
ครับผม
เป็นพี่ปั้นวงแบทเชอร์
อ่ะ
แบทเชอร์ก็ทัน
แบทเชอร์แบทเชอร์ไม่ทันนะ
เสียดายของไง
อ๋
ปล่อยเธอผ่านไปไม่ได้หรอกอ่าแบทเชอร์อ่าตอนนั้น
อ อ่าอ่าอ่าเคยฟังเคยฟังอ่ะ
ได้นักร้องนำมาแทนพี่ตูน
อ๋อ
พี่ตูนก็ออกมาทำ
ครับ
อืม นี่
นี่คือไม่รู้เลยนะ วงเนี้ย นี่จะบอกว่าเก่า อ่ะเขาเก็บจริงๆนะเนี่ย
เก็บจริงเก็บจริงมีการแรป
แรปไว้ด้วย
ซีลไว้อย่างดี
ถ้าฉันจะรักถ้าฉันจะฝากใจ
อ่ะ ต่อไป
ต่อไปเลยนะเอาเอาแบบต่อไปเลยนะ
อ่า
เจอละต้องบอกว่าอันนี้ก็ยังไม่ได้แกะ
กลับหัว
<laughs> ทักด้วยนะ
ใครคนดูก็ไม่เห็นหรอกเนี่ย
นี่ Bodyslam แล้วคุณกดเชื่อมทำไม เออนะ
อ่ะ
คือในยุคนั้นน่ะเทปเนี่ยเป็นที่นิยมมากอ่านี่
ไหนนะเอ
หน้า A อยู่นี่ต้องบอกว่าเพลงดังในอัลบั้มนี้ชื่อว่างมงาย
อ่ะ อ่ะใช่
งมงายเนี่ยดังจริง
ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันจะยังรักเธอ
อ่ะงมงาย
แต่งมงายเนี่ยอยู่หน้า B เห็นไหมเป็นเพลงที่
อ่ะ
track ที่แปด
ครับ
เออใครจะฟังเนี่ยก็ต้องกลับหน้าก่อนเอ๊ะงมงายอยู่ไหนวะอัลบั้มนี้ต้องบอกว่า
ใช่กลับมา
Bodyslam เนี่ยย้ายค่ายมาละมาอยู่ Music Bugs
ครับผม ครับ
อืมดูยังไม่ได้แกะยังไม่ได้แกะซีลจริงๆไม่แกะเลย
ไม่แกะเลยอ่ะ คือเขาเก็บแบบ
เก็บไว้จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่เอาไปทำใหม่ด้วย
ครับ ใช่
อันนี้คือตั้งแต่อัลบั้มออก
ครับ แต่เราจะมา unbox กันที่นี่ครับ
ใช่ยังอย่า
เหรอ อะไรอ่ะ
โปสเตอร์
โอ้โห มาผมถือให้
อ่ะ
ผมถือให้
โอ้โหนี่ฮะโปสเตอร์มาพร้อมกับลายเซ็นสามคนที่นั่งอยู่พี่ตูนพี่ปิ๊ดพี่เผาต้องบอกว่าของสะสมอีกหนึ่งชิ้นที่เขามีสะสมอยู่ต้องบอกว่าตอนถือเนี่ยมือสั่นนะอัลบั้มนี้เพลงฮิตงมงายทางของฉันฝันของเธอ
ครับ ฮัลโหล ไม่ใช่ iPad เหรอ
ไม่ใช่เพลงอากาศนะเพลงย้ำอย่างนี้
ครับ แค่อยากจะย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉัน
สักวันฉันจะดีพอ เออต้องบอกว่าอัลบั้มนี้ก็ดีอีกหนึ่งอัลบั้ม
ครับ อ่ะอัลบั้มต่อไปเลยปะ
อัลบั้มต่อไปอัลบั้มต่อไปอัลบั้ม Drive โอ้โหยืนเท่ๆหล่อๆยังไม่ได้แกะเหมือนกันดูการใส่เอ้ยแกะนี่เฮ้ยยังไม่ได้แกะยังไม่ได้แกะยังไม่ได้แกะเหมือนกันนี่โอ้โหน้อยคนที่จะเห็นอัลบั้ม
ยัง ยัง
Drive อัลบั้มนี้บอกเลยฮะเพลงฮิตของเขาปลายทาง
เพลงอะไรครับ
อยากขอบใจที่เคยรักฉัน ที่เคยร่วมทางกันมา
อีกหนึ่งอัลบั้มอันนี้เหมือนจะยังอยู่กับ Music Bugs อยู่
ครับ
อัลบั้มต่อมา
โอ้โห
นี่เลย
เฮ้ย อันเนี้ย
ย้ายละอันนี้ย้ายจาก Music Bugs
อ่า
มาอยู่กับต้นสังกัดที่ชื่อว่า Genie Record
อ่า Genie Record แล้วจะรู้จักกันดีแหละ
อ่ะ ใช่
ของในเครือ จี เอ็ม เอ็ม
ถูกต้องแล้วก็
อ่า ของแกรมมี่นั่นเอง
มีการเปลี่ยนแปลงสมาชิกก็คือพี่เผาออกไป
ครับ
อ่ามีสมาชิกใหม่มาเป็นพี่ยอด
ครับผม
แล้วก็พี่ชัด
ครับ
อัลบั้ม Believe เนี่ยความแรของมันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นยุคที่
ครับผม
เทปเนี่ยผลิตน้อยละ
อืม
อ่า
ก็คือเริ่มเริ่มเริ่มเทปจะเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว
เปลี่ยนมาเป็น ซี ดี
อ่า
แล้วก็ ดี วี ดี
อันนี้ออกปีไหนนะ ปีโป้ป่ะ
ผมเพิ่งทำคลิปไป ป
ไม่สนใจปีโป้กูเลย
ี
<laughs> ไม่สนใจปีโป้กูเลย
แล้วบอกจริงจัง
โอ้โห
ก็คุณบอกจริงจัง
อ่ะมีเพลงอะไรบ้างอัลบั้มนี้เพลงดังเด่นๆเลย
อ่ะ อัลบั้มนี้ ขอบฟ้าแน่นอน
อืมขอบฟ้า
แล้วก็คนที่ถูกรักเยอะนะ
ครับผมอืม
ผมบอกเลยว่า
ก็คือ
สิบเพลงก็ดังสิบเพลง
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไร
อ่ะ rare item ที่บอกเนี่ยก็คือเพราะว่า เทปเขาทำออกมาน้อยมาก
อ่าเพราะมันยุคที่จะเปลี่ยนถ่ายเป็นแผ่นซีดี
ใช่ส่วนใหญ่เน้นเน้นเป็นซีดีหมดละ
มันก็เลยทำออกมาน้อย อ่าใช่
อันนี้ก็มีซีดีไหมพี่มีไหม
ยัง มีครับมีเป็นยุคในซีดีละโลโซปกแดง
มี
ที่เราแต่ตอนนี้
ครับ
โลโซปกแดง
เรามีไหม
ไม่มีเอ้ยมี
มีสิ
มีสิอ่ะเดี๋ยวเอามาเอามาเทียบคู่เราก็ลืมหยิบซีดีไปเลยอุ้ยซีดีนี่มีทุกอัลบั้มนะอ่า ซีดีก็มีแล้วนะฮะอัลบั้ม Bodyslam
ก็คือ มันเคยเคยเคยทันในยุคที่ว่าเราเข้าห้างแล้วมันจะมี station ที่เป็นหูฟังไหม ฟังเพลงอ่ะก่อนซื้ออ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เออผมชอบไปเว้ยแล้วแบบไปกดฟังเพลงอ่ะแล้วยืนฟังอยู่คนเดียวตอนเด็กอ่ะป้าผือหลาม
เขาเขียนว่า not for sale
ไม่ขายเหรอ
นี่ not for sale
อ่ะเอาให้ดู
ให้ดูชัดๆมีจะอยู่ตรงมุมนี้เขียนว่า not for sale ข้างบนเขียนว่า number สี่หกสองสทรหก เอฟ เอ็ม
เอฟ เอ็ม
อย่าบอกว่าเป็น demo นะ เฮ้ยขนลุก
demo
เอาเอาไว้ส่งนี่ไงเอาไว้ส่ง
หามเพลงอะไรวะเนี่ย
ใช่ใช่เหมือนเอาไว้ส่ง คลื่นวิทยุ
เออ
เฮ้ย
ของแร่
ขนลุก ของแล้วจริง
ของแร่เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยเอาตรงเพิ่งเคยเห็นนะ
เพิ่งเคยเห็นใช่อ่ะเทียบกันอันนี้
ธรรมดา
เอาไว้ขาย หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท
อ่ะอันนี้ขาย อันนี้ not for sale สำหรับเป็นเหมือน demo อันนี้คือ demo
โอ้โหเขาไปหามาจากไหนขนลุกจริงอ่ะ
อ่ะนี่
นี่ Believe
อัลบั้ม Believe
อุ้ยไล่คุณอย่าลืมไดฟ์ไดฟ์ก่อนนี่ไดฟ์
ไหนอ่ะไปไลฟ์ก่อนก็ได้อ่ะ
โอ้ไดฟ์ก็ยังไม่ได้แกะ
ไม่แกะซีลเลยสักอัน
ไม่แกะเอาเอาง่ายๆคือใส่ถุงอ่ะ
เขาไม่แกะซีลเลยใช่ใส่ถุงเก็บไว้
ใส่ถุงพลาสติกไว้อ่ะ
นี่ไดฟ์
คือแบบ
โอ้ยของแท้
นี่ยังไม่มีรอยแกะด้วยนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีสักอันเลย
ไม่มีไม่มีแกะสักอันเลย
ต้องบอกว่ายุคนั้นกำลังฮิตซีดี
อืม
เทปเลยออกมาน้อยมากน้อยมากจริงๆเขามีทุกอย่างจริงๆฮะผู้ชายคนนี้หัวหน้าเรา
ใช่
ดู อัลบั้ม Believe ที่มีลายเซ็นครบ
ทุกคน
เทปซีดี นะฮะ ยี่สิบสองเดือนสี่ปีสองพันห้า วี ซี ดี วันที่สิบเดือนห้าปีสองพันห้ามา
อ่ะเอารอบเอารอบต่อไปเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
อัลบั้มต่อไป อ่ะอันนี้อีกอันหนึ่ง rare item ประกอบละครฮะ ละอ่อน อ่ะ ต่อไป
คือแต่จริงๆอะเก็บไว้เมื่อคือความคลาสสิกเลยแหละ
จะบอกว่าอันนี้ก็
แว่
rare อีกเช่นกัน
อุ๊ยโทษ แล
rare เพราะว่ามันคืออัลบั้ม Save My Life อันเนี้ยต้องบอกว่า Save My Life เนี่ย
มันคือเทปที่เขาทำทำขึ้นมาเออมันคือเทปที่เขาทำขึ้นมา
ใช่ นี่ฮะ
ปีหกสามผลิตปีหกสาม
มี run number ด้วยนะ
อืม
เพราะว่า
ก็เหมือนเนี้ย มาพร้อมกับ
Save My Life เนี่ย น่าจะไม่มีละ
คลามนั่นแหละ
พร้อมกับคามเนี่ย น่าจะไม่มีละ
น่าจะเป็นแผ่นซีดีแล้วมั้ง
คือคือ
ใช่ใช่
ยุคยุคนั้นก็คือคิดฮอดอ่ะเพลงคิดฮอด ที่ที่พี่ตูนร้องอ่ะก็คือดูบน YouTube ได้แล้ว
ใช่
ฟังบน YouTube ได้แล้วในยุคนั้น
ถูกถูก
ฟังสตรีมมิ่งได้แล้วไง
ใช่
อืม
นี่ นะฮะ ไล่มาเลย ยาพิษ ดังแน่นอนอกหัก
ใช่ครับ
ท่านผู้ชม อัลบั้มนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอัลบั้มที่ต้องบอกว่า สุดจริงๆเพราะเขาเปลี่ยนแนวดนตรีเลย
ครับ อืม
นะฮะ
ผมเคยฟังยาพิษนะ เวอร์ชันนาคสั่งยาพิษอ่ะ
ร้องว่า
โอ้นิ่มน้องแม่ท้องมันขึ้น insert ให้ดูแล้วกัน มันจะมีเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันนี้ยานาคสั่งยาพิษอ่ะ
อ่ะคลามอันนี้คลามแล้วก็
อ่ะแผ่นซีดีอ่ะแผ่นซีดีอันนี้
Save My Life อันนี้มีแน่นอน
เอาถามจริงสมัยนั้นยังมีให้กดโหลดลิงโทนเลยในอานาทีละสามบาทเนี่ย
ใช่
เนี่ย
อ่ะ อันนี้ก่อนอันนี้อันนี้
นาทีละสามบาทเนี่ย
Save My Life เนี่ย แกะได้ไหม
ยังไม่แกะเอ้ยเฉย
อย่าแกะอย่าแกะ
อันนี้ก็ซีลมายังไม่ได้แกะ ยังไม่ได้ คือ
ไม่เราคุยถึง Bodyslam ไม่ใช่ซิล นะที่เนี้ย มีแต่ของแร
และอันนี้ก็ อันนี้ก็ อันนี้ก็น่าจะผลิตใหม่เนาะ
ต้องดูดูดูปีผลิตอะมันจะมีปีบอก
วิชาตัวเบา ผลิตใหม่อยู่แล้วนะ
อืม ใช่ไหม
ใช่
นี่ไงผลิตปีหกสาม วันที่ผลิตหกสาม วางจำหน่ายหกสาม
อืม
อืม
อืม อัลบั้มธรรมชาติ อันนี้ เรือเล็กคนออกจากฝั่ง
จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ
มือบอลขนาดนั้น
จะบอกว่าไม่แกะไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะเขามีลายเซ็นอีกแล้ว
ฮะ
เต็มกล่องเต็มหน้ากล่องเลย
ลายเซ็นเต็มกล่อง
โห เดี๋ยว
ดูครบทุกคน
โห
โชว์มาดูหน่อยครับโชว์มาดูหน่อย
นี่ วิชาตัวเบา
หัวหน้าผมเส้นใหญ่ในวงการวะเนี่ย
แน่น
เขาน่าจะเป็น เอฟ ซี จริงๆจริงๆ
อืม
อันนี้น่าจะเป็น โอ้ ลายเซ็นอีกแล้ว แลจัดจัด Save My Life โอ้โห ครบทุกคนอีกแล้ว
อืม
วิชาตัวเบาก็มีลายเซ็นอีกแล้ว
มีลายเซ็นทุกอันเลยอ่ะไม่แต่อันนี้
เออ
มันอยู่ในกล่องซีดีป่ะ
ใช่มั้ง
มันพับมาถูกพับมาอยู่ในกล่องซีดีก็คือเป็นรูปอัลบั้มอันนี้หัวหน้าเราเอาไปให้เขาเซ็น
อ่า อีกแล้ว
อีกแล้ว
คอนเสิร์ตแน่ๆ นี่ไง
ลายเซ็น ยังตามมาหลอกหลอนอยู่นะครับผม
The B-side พูดในใจ นี่ฮะ มีทุกอย่างให้เลือกสรรจริงๆ
ครับผม
จัดขึ้นปี
หกหก
ที่แล้ว
ปีแล้วนะโรงละครอักษรา
อืม ครับ
ครับผม
แต่ต้องบอกว่าใกล้ๆนี้อ่า
ใกล้ๆนี้อ่ะยังไงเอ่ยไปไปไปปิดรายการเถอะไป
ไปไปปิดรายการ
คนดูจะเบื่อแล้ว
ก็ ฝากกันด้วยนะสำหรับรายการของเรานะตะลุยโลกของเพลงเดี๋ยวเราจะเอาเรื่องราวของวงดนตรีหรือว่าเพลงอะไรมาพูดถึงกันเนี่ยก็ขอฝากกันไปด้วยอย่าลืมฮะกดไลค์กดแชร์เพจของเราแล้วก็รวมถึงกด
ครับผม
Subscribe ช่อง AdviceClub ของเรากันด้วยผมอยากพูดถึงอะไรรู้ไหม
อะไร
Silly Fools
Silly Fools ได้ได้ Silly Fools ผมก็ทัน
ใช่
Silly Fools ผมทันทันทันอยู่
อืม
แต่ทันทันเพลงดังนะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวน่าจะเป็น Silly Fools
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวมีอะไรในคลิปเดี๋ยวเราจะพูดถึงกันโอเคฮะแล้วก็ฝากกันด้วยสำหรับรายการตะลุยโลกของเพลงสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมฮะ
ครับผม นึกถึงไอทีนึกถึงแอดไวซ์จำหน่ายและซ่อมครบจบในทีเดียว
นึกถึงไอทีนึกถึงแอดไวซ์จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว
บ๊ายบายครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ฝากลำโพงด้วยนะครับ
โอ้ยและปฏิบัติแบบองค์ผสมไทยก็เพื่อชดใช้คุณค่าน้ำนม ที่เป็นชาวไทยมันในธรรมาบวชเป็นพระและเรียนรู้